สวัสดีครับวันนี้ Tatarr พาเที่ยวมาอยู่ที่ประตูท่าแพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จะพูดได้ว่าประตูท่าแพจะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดนิยมนะครับ ที่มี ชาวต่างชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชาวฝรั่งชาวยุโรปนะครับ หรือว่าชาวเอเชีย ชาวจีนพวกนี้นะครับ จะมาที่นี่กันเยอะ ส่วนมากที่นิยมกันมาก็จะมีเป็นแบบว่ามาถ่ายรูปกับ นกอะไรประมาณนี้นะครับ ให้อาหารนกแล้วก็จะมีการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้นะครับ ชาวไทยก็มีบ้างนิดหน่อยครับ แต่ไม่เยอะส่วนมากจะเป็น ชาวต่างชาติมากกว่านะครับ ที่มองเห็นชาวต่างชาติเยอะๆก็จะเป็น ชาวจีนนะครับ เพราะว่าเห็นพูดภาษาจีนกันนะครับ บางท่านก็จะเอาอาหารมาล่อนะครับ ที่มือแล้วก็ให้นก เกาะที่มืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือแล้วก็ ถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกอะไรประมาณนี้ก็สนุกสนานเฮฮากันท่านผู้ชม ยอมรับเลยว่าเชียงใหม่เป็น จังหวัดท่องเที่ยวต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ที่ที่ตาต้าพาเที่ยวมา ชาวต่างชาติเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเป็นจีนเป็น เอ่อหลายภาษาหลายหลายชาติมากเลย แล้วก็อาหารการกินถ้าจะเปรียบเทียบกับเอ่อที่กรุงเทพก็คือ ก็จะหาทานยากนิดนึง แต่ว่าที่นี่ก็จะเป็นอาหารราคาที่ น่าจะเหมาะกับนักท่องเที่ยวมากกว่านะครับ อย่างข้าวผัดเอ่ออย่างผัดไทยข้าวผัดพวกนี้ก็จะจานนึงก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบบาทเลยประมาณนี้นะครับ นักท่องเที่ยวชาวจีนสองท่านนี้ ท่านหนึ่งไปยืนถ่ายรูปอีกท่านหนึ่งก็จะถือ ขวดน้ำแล้วก็เหมือนคล้ายๆว่าโยนลงไปให้นกตกใจอะแต่ก็ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ โยนไปแล้วนกก็ไม่ตกใจ <laughs> มันอาจจะเกิดการว่า มันชินเพราะว่ามันมันโดนหลอกประจำมันก็เลยชินมันก็เลยไม่กลัวอะไรประมาณนี้ บางทีมองไปก็ เหมือนคล้ายๆว่าเราก็ขำๆความแบบว่าน่ารักของของชาวจีนนะเนาะก็คงอยากจะให้นก มันแบบว่ามันตกใจแล้วมันบินอะไรประมาณนี้แต่ก็ยังไม่สมปรารถนาเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ความพยายามก็พยายามพยายามนะ ชาวจีนชุดขาวนี่พยายามมากเลย <laughs> แต่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวตาต้าพาเที่ยวจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศโดยรวมของที่นี่นะครับว่า เขามีกิจกรรมอะไรเล่นกันบ้างนะครับนี่ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นชาวจีนทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมเนี่ยที่เห็นนี่จะเป็นชาวจีนทั้งนั้น ชาวเอเชียชาวจีน ก็จะมีชาวฝรั่งบ้างอะไรประมาณนี้ คืนนี้ตรงประตูท่าแพตรงนี้นะครับ จะมี ตลาดนัดคนเดินตอนกลางคืนนะครับ ก็จะมีวันอาทิตย์นะครับ พอดีวันนี้วันอาทิตย์พอดี มีวันอาทิตย์นะครับ ก็คือก็จะตั้งร้านตั้งแต่ประตูท่าแพจนไปถึงวัดพระสิงห์เลยนะท่านผู้ชม เป็นกิโลท่านผู้ชม กิโลน่าจะเป็นกิโลกว่าๆเดี๋ยวคืนนี้ก็จะมาถ่ายถนนคนเดินอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ ถนนคนเดินตอนกลางคืนด้วย ก็จะมา ถ่ายลง YouTube ให้ทุกๆท่านได้ดูด้วย แต่วันนี้ก็คลิปนี้ก็คงดู ไอ้นกพิราบแล้วก็ดูนักท่องเที่ยวไปก่อนเนาะ ลุงเสื้อเขียวตรงนี้เขาหลอกนกได้เก่งมากเลยนะ เขาจะมีแบบว่า มาช่วยนักท่องเที่ยวเนาะแล้วก็หลอกให้นกบินอะไรประมาณนี้ก็จะมีเป็นเหมือน แกลลอนใส่น้ำมันถือไว้หนึ่งแล้วเขาเขาจะหลอก อะไรสักอย่างนึงแหละบอกแล้วแล้วนกก็จะบินขึ้น แต่ไม่แน่ใจว่า ได้ค่าจ้างอะไรยังไงนะเพราะว่าไม่ได้เข้าไปถามเนี่ยเขามีเขาจะถือแกลลอนไว้อันหนึ่ง ไอ้ถังถังใส่น้ำมันว่างั้นเถอะนั่นแหละเขาถือไว้อันหนึ่ง นั่นแหละแต่ไม่แน่ใจว่าเขา เขาตกลงราคากันยังไงนะว่าค่าจ้างค่าให้แบบว่าทำให้นกบินอะไรประมาณนี้เท่าไหร่แต่แต่แต่เขามีประสบการณ์มากเลยนะ พอทำปุ๊บนี่นกบินปุ๊บเลยนะเหมือนคล้ายๆว่าเออความสามารถของเขาอะเนาะ เดี๋ยว Tatarr พาเที่ยวจะพาทุกท่านไปชมโรงแรมที่ตาต้าพักอยู่เนาะ มันไม่ไกลจากตรงนี้นะเพราะว่ามันพอตาต้าพาเที่ยวก็เลยแบบว่า คิดว่าจะมาพักตรงประตูท่าแพเพราะว่ามันเป็นจุดศูนย์รวมของนักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ มันอยู่ใกล้ ประตูท่าแพซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เราไม่ต้องเดินทางไกลไง เดี๋ยวพาไปดูโรงแรม อีกทีหนึ่ง ดูนักท่องเที่ยวชาวจีนที่มาวันนี้ก็รู้สึกว่า จะตื่นเต้นสนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่านานๆจะได้มาใส่ชุดสวยๆมาถ่ายรูปกับสถานที่ท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้เนาะ ถึงแล้วท่านผู้ชมนี่ไงโรงแรมที่ตาต้าพัก Hotel แล้วก็ เอ็ม เป็นสีเหลืองๆเนี่ย ใกล้กับประตูท่าแพมากเลยท่านผู้ชมท่านผู้ชมเชื่อไหม <laughs> ดีมากๆเลยเพราะว่าราคาก็อยู่ที่ประมาณถ้ารวมอาหารด้วยก็จะประมาณถ้ารวมอาหารเช้าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทแต่ตาต้าพาเที่ยวไม่ไม่เอาอาหารก็เลย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทก็ก็โอเคห้องสะอาดสะอ้านดี ก็แนะนำเลยนะถ้าใครมาก็มาพักบริเวณแถวนี้ได้มีโรงแรมให้ให้เลือกเยอะเลย คลิปนี้ตาต้าพาเที่ยวขอจบเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ